สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่ในเกมSausage Man นะฮะผมก็น่าจะเป็น PUBG ไส้กรอกอะไรนะถ้าเราเข้าใจกันก็คือคล้ายๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราสามารถลงได้แค่เล่นแบบคนเดียวใช่ถูกต้องครับลงได้แค่คนเดียวเพราะว่าเราอยู่ใน rank ระดับต่ำหรือว่า rank ในระดับเพิ่งหัดเล่นเป็นมือใหม่เพิ่งหัดเล่นนะครับผมก็อยู่ในระดับ rank แบบ ขี้ไก่ขี้กาอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลงคนเดียวอะนะครับมันแบบฝึกสอนให้เราลองหัดเล่นก่อนนะครับคนเดียวเนี่ยเฮ้ย ยืนเท่ไปเลยดิ ของแท้นะครับ ก็ไประบบมันให้เราเล่นกับบอทเดี๋ยวเราก็เล่นกับบอทให้ดูนะภาพค่อนข้างจะสวยเลยแหละ ใช้คำว่าสวย นะครับถ้าเรา เปิดสุดทุกอย่างนะภาพสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ คือเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยใช่ถูกต้องตามนั้นครับ <laughs> เครื่องบินโคตรเท่อะ มันจะพังแหล่ไม่พังแหล่อะมันคือรถบินได้ คิดได้ไงวะ อันนี้คือเรา บินลงฮะ เดี๋ยวเราจะเจอบอททั้งหมด100ตัว ใช่แล้วถูกต้อง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ รอดได้เปิดไหนนะ เดี๋ยวบ้านไหนดีอะบ้านไหนดี บ้านไหนดีบ้านหน้านี้แหละ เฮ้ยดูฮะท่าลง โคตรปั่นอะ <laughs> โอเค ปืนเลเซอร์น่าสนใจนะเนี่ย ครับ ดูสิ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนมา
First blood.
มาถึงจะบวกเลยเรายังแบบหัดจัดปุ่มอยู่เลย โกงจริงๆเลยเนี่ย โอเค เรายังไม่พร้อมนะกำลังฟาร์มของอยู่ เฮ้ยอันนี้แหลมเปล่า สโคป3เท่า ไป ตอนนี้เราอยู่ในวงใช่ไหมอยู่ในวงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงจากไหน อยู่แถวนู้น
Double kill.
เดี๋ยวโอเค โอ้โหยิงเราโดนหลายนัดนะเนี่ยผมบอทนะเนี่ย โอเค ขนาดบอทยังตึงเนาะ เอาเรื่อง เฮ้ยรถ อยากขี่รถด้วย ขี่ไงวะ โอ้โหบังคับยากว่ะ เราไม่ได้เซตปุ่มไว้ เดี๋ยว ทุย นั่นไง นั่นไงโดนฟรีเลยเป็นไง อยู่ไหนอยู่ไหน
Wow! You became the new elimination leader.
ราชา ขี่ไม่ได้ครับเราไม่ได้เซตไว้สำหรับการขี่รถตอนนี้ ไม่เป็นไร เฮ้ยเริ่มคล่องเริ่มคล่อง เป้ามันใหญ่มากเลย มีฐานไว้สำหรับชุบชีวิตเพื่อนเราด้วย อู้ ปืนโหดๆนะเนี่ย ไม่เจอใครเลยอ่ะ เฮ้ย
Quadra kill.
เอาสิครับ ก็มาสิครับ ตัวละครมันน่ารักดีนะ ชุดมันก็สวยอ่ะเครื่องแต่งกายอะไรแบบแปลกๆดี ผมว่าในนี้น่าจะมีว่ะ มีป่ะ เนี่ยมี skill พุ่งด้วย เฮ้ย ยาอะไรเนี่ย โอ้โหมียาพยาบาลใหญ่ด้วย เหมือนกระเป๋าจะเต็ม เสียงเท้า เดี๋ยว
Quadra Killing spree!
เออ เฮ้ยอะไรนะ นั่นมันคืออะไร ไม่รู้ ถอยก่อน ขึ้นไปข้างบนก่อน ปืนคู่โอ้ ว้าว เพียบเลยนะเนี่ยมีของเพียบเลย หมอบการกอบดาน อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ไหนวะ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอมันอยู่ไหน หาไม่เจอ อยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมันยิงมันยิง เอ๊ะ นั่นไง
Rampage!
โอ้โห กล่อง มีการดรอปกล่องด้วยอ่ะ เฮ้ยเราอยู่นอกวงเหรอ ต้องรีบไปแล้วครับ เออเข้าวงแบบชิวๆจ้า ไอ้โคตรปั่นเลย เอออีชอบ มันแน่แน่แน่
Unstoppable!
เอาเรื่อง บอกเลย อย่ามายุ่งกับผมนะ เฮ้ย เหมือนเป็นระดับเชี่ยวชาญเลยเนาะ กับบอทเราสู้ตุย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมีเปล่า ข้างหลังมีเปล่า มีอีกเปล่าเฮ้ยสลามสลาม สลามให้อะไรเหรอ ลูกกระสุน แค่นั้นนะเหรอ โอ้ท้อแท้ว่ะ มีเปล่าศัตรู ศัตรูอยู่ไหนฮะ ศัตรูที่ว่าเจ๋งอ่ะ สลามตัวนี้ไม่ตอบอะไรหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่กระสุนที่เราต้องการ โอ้เยเย ยัง แข่งคอปเตอร์ มันคือเครื่องบินคอปเตอร์ โอ้โหเราอยู่ในวงครับเราอยู่ตรงกลาง เหงาเลยดิไม่เจอใครอ่ะ มันเหงา รู้ไหม ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ไม่เจอเลยวะ ศัตรูอยู่ไหนครับ บอทไม่ออกมาเลยอ่ะ โอ้โห20 วินาที 20 วินาทีจะจบรอบแล้วตอนนี้เหลือ15 ตัวแล้วบอท รวมเราด้วย เตรียมตัวขยับพื้นที่ เอ้ยเอาเรื่อง ยิงขู่ไว้ก่อน ไม่มีจริงดิ เล่นกับคนเราต้องซุ่มเนี่ยเล่นกับบอทบอทไม่มาหา อันแน่ พูดถึงก็มา
Dominating!
คอปเตอร์วิ่งผ่านอีกแล้วเมื่อกี้บินผ่านอีกแล้ว มาดิครับ อย่าปล่อยให้ผมมันเหงาเหงาเหงาอยู่อย่างนี้ เฮ้ยมันลดแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลือ 1-1 แล้วเนี่ย ปล่อยให้ยิงเลยเนี่ย จากตรงไหนวะ
Godlike!
โอ้โห นี่ สบายบือแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เราต้องอัพแรงไปจนกว่าเราจะลงแรงได้ใช่ทุกคน ตามนั้นแหละ